All right, cool.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Drum Sound Channel คนรักเสียงกลอง วันนี้เราจะมาค้นชีวประวัติ มือกลองที่ก้าวมาจากติ่งวงดนตรีเมทัลระดับตำนาน สัญชาติอเมริกันอย่าง Slipknot เขาต้องพิสูจน์ตัวเองกับเหล่าแฟนคลับอย่างหนัก ว่าเขานั้นดีพอที่จะเป็นคนสานต่อมือกลองคนต่อไป Jay weinberg เขาถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปี 1990 ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์ เขาเป็นลูกชายของแม็กไวเบิร์ก ผู้เป็นพ่อตำนานมือกลองวง E Street Band และรีเบคก้า ผู้เป็นแม่ และน้องสาวอีกหนึ่งคน ชื่ออารีไวเบิร์ก เขาเข้าเรียนที่ Rumson Fair Haven Regional High School และจบการศึกษาณ Stevens Institute of Technology ด้วยความเป็นลูกนักดนตรี เขาเริ่มฝึกซ้อมทางด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเริ่มจับกีตาร์ก่อน แล้วมาจับเบสในช่วง 12 ปี และมาเอาจริงเอาจังกับกลองชุดในช่วง 14 ปี แต่ในขณะเดียวกัน พ่อของเขาก็พาเขาไปดูคอนเสิร์ตของ Slipknot ด้วยเช่นกัน เมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่น ถึงอายุเขาจะน้อย แต่เขาได้ออกทัวร์ไปกับ E Street Band โดยการเล่นแทนพ่อของเขา และเป็นสมาชิกวงฮาร์ดคอร์รุ่นใหญ่อย่าง Madball ก่อนจะออกมาอยู่กับวงพังรุ่นใหม่อย่าง Against Me แต่เขากับวงก็จากกันด้วยไม่ดีมากนัก เมื่อเขาตัดสินใจออกจากวงเก่า แล้วก็ต่อไป เขาไม่รู้แม้กระทั่งวงดนตรีที่กำลังจะได้ออดิชั่น ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ถูกเชิญให้ไปร่วมออดิชั่นให้กับวงเก้าหน้ากากนรก หรือ Slipknot เขาถูกชักชวนให้ไปร่วมออดิชั่นให้กับวง Slipknot ที่ลอสแองเจลิส โดยมีสมาชิกประมาณครึ่งวงอยู่ที่นั่น แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ด้วยการฝึกซ้อมตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ทำให้เขาและสมาชิกอื่นในวงในการออดิชั่นครั้งนั้น ได้เล่นดนตรีร่วมกันอีกหลายเพลง และนั่นก็คือชั่วโมงที่เปลี่ยนจากสถานะติ่ง Slipknot และให้พ่อพาไปดูคอนเสิร์ตจะกลายมาเป็นสมาชิกในวง เขาเข้ามาเป็นมือกลองรุ่นที่ 2 ต่อจากโจอี้ เจดิสัน มือกลองระดับตำนานที่ออกจากวงแบบกระทันหันในปลายปี 2013 แต่ก็มีข่าวเศร้าเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2021 โจอี้ เจดิสัน เสียชีวิตด้วยวัย 46 ปี โดยการจากไปอย่างสงบ ในขณะที่เจ้าตัวกำลังหลับอยู่ ถึงเขาจะเหลือแค่ชื่อ แต่เขาจะเป็นมือกลองวงดนตรีสายเมทัลที่ใครหลายๆคนจะจดจำเขาไปตลอดกาล แต่เมื่อตำนานจบไปก็ต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาใหม่ Jay weinberg ได้เข้าร่วมมาเป็นสมาชิกวง Slipknot หลังจากการออดิชั่นครั้งนั้น และถูกประกาศตัวอย่างเป็นทางการในปี 2014 เขาได้พิสูจน์ให้แฟนเพลงได้เห็นมาตลอด 9 ปี ว่าเขานั้นดีพอ ที่เขาจะร่วมทางไปกับ Slipknot และเป็นศิลปินที่ใครหลาย ๆ คน ยกให้เป็นมือกลองที่ดีที่สุดแล้วก็ว่าได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังทุกๆท่าน หากชอบให้กดไลค์แชร์ให้กดติดตาม และแชร์เรื่องราวของ Jay weinberg ให้ขยายวงกว้างไปอีกนะครับ แล้วเจอกัน